Bangkok Design Week 2023 เทศกาลงานออกแบบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 ในปี 2566 ด้วยผู้เข้าร่วมงานรวมกว่า 355,000 คน ที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับกรุงเทพกว่า 580 ล้านบาท รวมภาคีเครือข่ายนักออกแบบและผู้จัดงานทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า 1,200 ราย มาร่วมกันสร้างสรรค์งานออกแบบและกิจกรรมกว่า 519 กิจกรรม จัดใน 9 พื้นที่ทางเศรษฐกิจสำคัญของกรุงเทพ ได้แก่ เจริญกรุงตลาดน้อย เยาวราช สามย่านสยาม อารีประดิพัทธ์ พระนคร ปากคลองตลาดนางเลิ้ง วงเวียนใหญ่ตลาดพลู คลองสาน บางโพ พร้อมพงษ์ และเกษตร ภายใต้แนวคิด urban'NICE'zation เมือง มิตร ดี ชวนทุกคนมาร่วมตั้งคำถาม ร่วมจินตนาการผ่านงานออกแบบสร้างสรรค์ท่ามกลางการเติบโตและการขยายตัวของกรุงเทพ เราจะทำอย่างไรเพื่อให้เมืองแห่งนี้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้อยู่อาศัยที่หลากหลาย และเป็นเมืองมิตรดีสำหรับทุกคนได้ เป็นเมืองที่ ดีต่อสิ่งแวดล้อม ดีต่อการเดินทาง ดีต่อวัฒนธรรม ดีต่อธุรกิจ ดีต่อชุมชน และดีต่อทุกความหลากหลาย แต่ไม่ว่าจะดีต่ออะไร การจะสร้างเมืองมิตรดีในทุกมิตินั้น ก็ต้องเกิดจากคนที่เป็นมิตรกับเมืองเช่นเดียวกัน หลายปีที่ผ่านมา Bangkok Design Week ไม่เพียงแต่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับพื้นที่ต่างๆ แต่ยังช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และการลงทุน ให้กรุงเทพพร้อมที่จะรองรับกับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใหม่ๆ สู่การเป็นเมืองมิตรดีสำหรับทุกคนต่อไป